ท่องทะเลเที่ยวภูเขาไปกับเรา Travel Thailand สวัสดีครับ พบกับ Travel Thailand กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข้อมูล สิบ ที่เที่ยวสมุทรสงคราม ที่เที่ยวใกล้กรุงเทพดูหิ่งห้อยชิลกับคนที่คุณรัก จังหวัดสมุทรสงครามเป็นแผ่นดินที่เกิดขึ้นใหม่จากการทับถมของโคลนตะกอนบริเวณปากแม่น้ำนะครับ เกิดเป็นที่ดอนจนกลายมาเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่ ในอดีตคือแขวงบางช้างของเมืองราชบุรี และเป็นที่รู้จักกันในชื่อแม่กลอง ต่อมาปีพศสองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ถึงปี สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ได้มีการเรียกชื่อจังหวัดนี้ขึ้นมานะครับ คือสมุทรสงคราม จากกลุ่มอำนาจที่มีอิทธิพลในย่านนั้นนั่นเอง จังหวัดสมุทรสงครามนั้นเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทางทะเลมากแห่งหนึ่งของประเทศไทย เป็นเมืองปากน้ำที่มีลำคลองเยอะมาก และอาหารทะเลก็เยอะมากเช่นกัน สมุทรสงครามนะครับ เป็นจังหวัดที่มีขนาดเล็กที่สุดในประเทศไทย แต่คุณภาพไม่เล็กตาม วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกับ สิบ ที่เที่ยวสมุทรสงคราม ในปี สองพันยี่สิบ ใกล้กรุงเทพไปกินจนกรุงกลางกันได้เลย ที่แรกนะครับ ตลาดน้ำอัมพวา ตลาดน้ำอัมพวาครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลอัมพวา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ใกล้วัดอัมพวันเจติยารามนะครับ ตลาดน้ำยามเย็นแห่งแรกของประเทศไทย ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวชุมชน และชื่นชอบการกินแล้วก็ก็ไม่ควรพลาดนะครับ ด้วยบรรยากาศของเรือของชาวบ้านแม่ค้ามากมายที่พายขายกันอยู่ในคลองอัมพวา ที่เป็นที่ขายของท้องถิ่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ต่างๆที่ชาวบ้านปลูกเองขายเอง ขนมไทยต่างๆที่หากินยาก และบางอย่างก็หากินที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว นอกจากอัมพวา อาหารที่เป็นรสมือแบบชาวบ้านและไฮไลท์ก็คืออาหารทะเลที่สดมากๆ เพราะใกล้ทะเลนิดเดียวนะครับ และในยามค่ำคืนใครที่พักโฮมสเตย์ก็ไม่ควรพลาดการล่องเรือไปชมหิ่งห้อยในยามดึกด้วยนะ สอง วัดบางกุ้ง ตั้งอยู่ที่บ้านค่าย หมู่ที่สี่ ตำบลบางกุ้ง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม วัดบางกุ้งเป็นวัดเก่าแก่ครับ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นราชธานีนะครับ มีจุดเด่นที่พระอุโบสถซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่ ถูกปกคลุมทั้งอาคารด้วยรากของต้นโพ ต้นกลาง ต้นไกร จนได้รับยกให้เป็นอันซีนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงคราม พระอุโบสถเป็นอาคารเครื่องก่ออิฐถือปูน ไม่มีช่อฟ้าใบละกาตามวัดแบบไทยทั่วๆไป ภายในโบสถ์นะครับ เป็นที่สถิตของหลวงพ่อนิลมณี หรือหลวงพ่อดำนะครับ ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ ตามประวัติศาสตร์ที่วัดบางกุ้งแห่งนี้ถูกใช้เป็นตั้งเป็นค่ายทหารเพื่อรบกับพม่า เรียกว่าค่ายบางกุ้ง เป็นทั้งที่มั่นและค่ายฝึกทหารเช่นกัน ใครที่ชอบประวัติศาสตร์ก็ไม่ควรพลาดที่จะตามรอยนะครับ สาม ตลาดร่มหุบ ตั้งอยู่ที่ ห้าสี่ห้าทับสาม ซอยข้างห้างทวีกิจแม่กลอง ตำบลแม่กลอง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม ตลาดร่มหุบนะครับ ที่ใครหลายๆคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดี เพราะมีชื่อเสียงทั้งในไทยและต่างประเทศ มีนักท่องเที่ยวมากมายครับแวะเวียนกันมาท่องเที่ยวอย่างตลาดร่มหุบแห่งนี้ เพราะได้ชื่อว่าเป็นตลาดที่ Amazing Thailand มากๆ และยังมีอีกฉายาว่าตลาดเสี่ยงตายนะครับ เพราะตั้งอยู่บนทางรถไฟสายบ้านแหลมแม่กลองใกล้ๆกับสถานีรถไฟแม่กลอง เป็นตลาดที่ชาวบ้านวางขายของกันบนทางรถไฟ และที่น่าสนใจคือเมื่อรถไฟ มาครับ มาแล้วไป พ่อค้าแม่ค้าจะเก็บของและวางขาวางของขายเพื่อหลบรถไฟอย่างน่าสนุกสนานตื่นตา ใครที่ไปท่องเที่ยวควรเช็คตารางรถไฟด้วยนะครับ สี่ ดอนหอยหลอด ตั้งอยู่ที่ สองศูนย์ศูนย์เก้า ตำบลบางจะเกง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม ดอนหอยหลอดเป็นสถานที่ที่มีลักษณะเด่นที่หาพบได้ยากในประเทศไทย โดยจะโดยเกิดจากการทับถมของตะกอนแม่น้ำและตะกอนจากทะเลบริเวณปากแม่น้ำแม่กลอง เกิดเป็นสันดอนยื่นออกไปในทะเล มีพื้นที่ตะกอนนุ่มและอุดมไปด้วยแร่ธาตุ ในพื้นที่จะเกิดน้ำขึ้นวันละสองครั้ง และเป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย โดยที่นั่นนะครับจะจัดเป็นสถานที่ที่มีการจับหอยได้มากที่สุด และขึ้นชื่อเลยก็คือหอยหลอดนั่นเอง ใครที่ชื่นชอบการกินหอยหลอดแล้วก็ต้องไปชิมให้ถึงที่ และเมื่อไปถึงก็อย่าลืมไปสักการะศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้วยนะครับ ห้า ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนคลองโคน ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองโคน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม คลองโคนนะครับเป็นพื้นที่ป่าชายเลน ตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำแม่กลอง ห่างจากตลาดน้ำอัมพวาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมง ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ การที่มาคลองโคนจะอดอยาก เพราะชาวบ้านบริเวณนี้ทำการประมง ไม่ว่าจะเป็นการจับปลา จับเคยเพื่อทำกะปิ รวมไปถึงการเก็บกุ้งเก็บหอย เรียกได้ว่ามีอาหารทะเลที่สดใหม่และใหม่ๆ อุดมสมบูรณ์มากๆ ใครชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบวิถีชีวิตชุมชนแล้วก็ก็ไม่ควรพลาด อยากให้ได้ลองมา slow life นะครับ ที่นอนโฮมสเตย์ของที่นี่ สัมผัสความสวยงาม อาหารอร่อย ล่องเรือออกไปดูป่าชายเลน เล่นสกีและเที่ยวดูลิงในป่าชายเลน บอกเลยว่าไม่ควรพลาด หก พิพิธภัณฑ์ขนมไทย ตั้งอยู่ที่ตำบลอัมพวา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ตั้งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ใกล้ตลาดน้ำอัมพวา โดยจัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ข้างในเต็มไปด้วยขนมไทยต่างๆที่จำลองขึ้นมา มีตั้งแต่สมัยสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ เช่น ขนมต้มแดงต้มขาว ขนมมงคลเก้าอย่าง ขนมหวานในหม้อดิน ขนมในโหลแก้ว จนไปถึงความรู้เกี่ยวกับการทำขนม และผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นที่ใช้กับขนมไทย ถ้าไปถึงอัมพวาแล้ว ไม่ลองขนมไทยถือว่าไปไม่ถึง เจ็ด อาสนวิหารแม่พระบังเกิด ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด ตำบลบางนกเขวก อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นโบสถ์คาทอลิกครับที่สวยงามที่สุดและสูงที่สุดในหนึ่งแห่งหนึ่งประเทศไทย ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแม่กลอง ปากคลองบ้านนกเขวก มีอายุกว่าร้อยปี เป็นศูนย์รวมใจและสักการะของชาวบ้านที่นับถือนิกายคาทอลิกในย่านนั้น โดยในโบสถ์นี้นั้นมีความสวยงามเป็นอย่างมาก ใครที่ชอบการท่องเที่ยวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ควรพลาด โดยเฉพาะคริสตชนทั้งหลายนะครับ ที่นี่นั้นเป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกของประเทศฝรั่งเศส ภายในประดับด้วยกระจกสีสวย มีรูปปั้นธรรมเทศ อ่างล้างบาป ขาเทียน และรูปแกะสลักบรรยากาศ บรรยายเกร็ดประวัติในพระคัมภีร์พระคริสตศาสนาต้องลองไปสักครั้งนะครับ แปด วัดจุฬามณี ตั้งอยู่ที่ทางหลวงหมายเลข สามสองห้า สมุทรสงคราม บางเพ กิโลเมตร สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า ตำบลบางช้าง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม วัดนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายรัชกาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง สันนิษฐานนะครับว่าท้าวแก้วผลึกน้อยในตลาดบางช้าง ต้นวงราชินีกุลบางช้าง เป็นผู้สร้างขึ้น หนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวสมุทรสงคราม ไฮไลท์ของที่นี่นั้นก็คืออุโบสถจตุรมุขหินอ่อน มีขนาดกว้าง สี่สิบ เมตร ยาว แปดสิบ เมตร ปูพื้นด้วยหินยกสีเขียว จากเมืองการาจีประเทศปากีสถาน สังขารไม่เน่าเปื่อยของหลวงพ่อเนื่องโกวิท อดีตเจ้าอาวาส และองค์ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวเวสสุวรรณ ใครไปกราบไหว้ขอพรแล้วเราก็อย่าลืมกินทองม้วนของที่นี่ด้วย อร่อยมากๆ เก้า ตลาดน้ำบางน้อย ตั้งอยู่ที่ปากคลองบางน้อย หน้าวัดเกาะแก้ว ตำบลกระดังงา อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม มีประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง สิบห้านาฬิกานะครับ อยู่ห่างจากอุทยานรสอง อำเภออัมพวา ประมาณ ห้า กิโลเมตร เหมาะมากครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการเที่ยวตลาดน้ำ แต่อยากจะหลีกหนีความวุ่นวายและจอแจอย่างเช่นตลาดอัมพวา ที่นี่ก็เป็นตลาดชาวบ้านที่เงียบสงบกว่า แต่คุณภาพและบรรยากาศก็ไม่ได้น้อยกว่าอัมพวาเลยครับ มีขายของทั้งลิ้นจี่ มะม่วง ส้มโอ มะเฟือง ชมพู่ กล้วย เป็นต้น รวมทั้งอาหารคาวหวาน อันขึ้นชื่อของสมุทรสงครามอย่างกะปิ คลองโคน และมะนาวดอง ที่ชาวตลาด ที่ชาวตลาดจะซื้อมะนาวจากชาวสวนมาดองเอง ต้องไปลองสักครั้งนะครับ สิบ บ้านแมวไทยหรือศูนย์อนุรักษ์แมวไทยโบราณ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่สอง แควอ้อม สิบเจ็ด ถนนโครงการหมู่แปด วัดลังกาถึงเลียบคลองโขก หมู่เก้า วัดจุฬา ตำบลแควอ้อม อำเภออัมพวา จังหวัดสงขลา สงครามนะครับ บ้านแมวไทยที่เป็นสถานที่อนุรักษ์แมวไทยโบราณ เป็นสายพันธุ์โบราณที่ยังมีเพาะพันธุ์อยู่ที่นี่เท่านั้น และนอกจากนั้นยังมีข้อมูลของแมวไทย แมวไทยพันธุ์ต่างๆ ที่สูญพันธุ์ไปแล้วไว้ให้ศึกษาตามสมุดข่อยโบราณได้กล่าวถึงแมวไทยที่มีทั้งหมด ยี่สิบสาม สายพันธุ์ ได้แก่แมวให้คุณ สิบเจ็ด ชนิด และแมวร้ายให้โทษอีก หก ชนิด แต่ปัจจุบันเหลือสายพันธุ์แมวไทยโบราณให้ชมเพียงห้าสายพันธุ์คือแมววิเชียรมาศ แมวศรีสวาท แมวสุภลักษณ์ แมวโกนจา และแมวขาวมณี ใครเป็นทาสแมวครับต้องไปลองสักครั้ง ใครมีข้อคอมเมนต์ติชมพิมพ์เข้ามาได้นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่